Khao Gaeng Thai ได้ก้าวสู่การยกระดับครั้งสำคัญ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผนึกกำลังสมาคมภัตตาคารไทย และพันธมิตรชั้นนำมากมาย จัดการแข่งขัน Khao Gaeng Thai Curry Rice Championship สองพันยี่สิบห้า เฟ้นหาสุดยอดแชมป์ข้าวแกงไทยศึกประชันฝีมือที่จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับเมนูมหาชนนี้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังของชาติ และผลักดันสู่เวทีสากลข้าวแกงเป็นอาหารที่รวบรวมความหลากหลายจากทุกภาคของประเทศไทยไว้ในจานเดียว สะดวกอร่อยเร็ว ราคาสบายกระเป๋า และเต็มไปด้วยรสชาติที่สะท้อนความเป็นไทยอย่างแท้จริง ร้านไหนเด็ดร้านไหนดังช่วยบอกต่อช่วยแนะนำให้มาประชันฝีมือเป็นสุดยอดแชมป์ข้าวแกงไทยสู่สากลร้านแรกของไทย แชมป์ข้าวแกงไทยจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท พร้อมโล่เกียรติยศและประกาศนียบัตรรองชนะเลิศอันดับ หนึ่งถึงสี่ รับรางวัลตั้งแต่ ห้าหมื่น จนถึง หนึ่งหมื่น บาท พร้อมประกาศนียบัตรและยังมีรางวัลพิเศษจากพันธมิตรเดลิเวอรี่ต่างๆ ที่พร้อมช่วยโปรโมทร้านมีแพ็กเกจส่งเสริมยอดขายช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่ ติดตามทุกความเข้มข้นของการแข่งขันในเดือนตุลาคมนี้และร่วมกันผลักดันข้าวแกงไทยให้ก้าวไกลถึงระดับภูมิภาคและนานาชาติได้ที่ Facebook สมาคมภัตตาคารไทย และ Facebook Khao Gaeng Thai Curry Rice Championship สองพันยี่สิบห้า